สวัสดีครับ วันนี้นาย Origi นะครับ ก็มีเมนบอร์ดรุ่นเล็กจากทาง ASRock นะครับ มาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นครับ โดยวันนี้มีรุ่น H นะครับ หกหนึ่งศูนย์ M ขีด itx นะครับ แล้วก็ slash edp นะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม สำหรับเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็จุดเด่นนะครับ หรือสิ่งที่ ASRock นะครับ อยากจะ present ในรุ่นนี้นะครับ ก็คือช่อง eDP นี่แหละ หรือที่ ASRock เรียกว่า ASRock SPD Side Panel Display ช่องนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวงงกันแน่นอนนะครับ eDP นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมามันคือช่องเสียบนะครับจอแบบของโน้ตบุ๊กอะนะครับโน้ตบุ๊กใช้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งน่าจะรองรับประมาณ resolution หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ความถี่น่าจะ ประมาณ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าคุณเอาจอโน้ตบุ๊กมาแปะ สามารถเอาไป mod แล้วแปะข้างเคสคุณได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะนิยมกันหรือเปล่านะ แบบนี้ เพราะส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีโอกาสได้ลองหรือเปล่านะครับสำหรับจอแบบ eDP นะ ดังนั้นจุดเด่นรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีช่องเสียบ eDP หรือจอของโน้ตบุ๊กเพิ่มเข้ามาได้นะ ส่วนฟีเจอร์ทั่วไปนะครับก็ MOSFET นะครับ เป็น ด็อกเตอร์ Mod หก เฟสมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์พวก Super Alloy นะครับ พวก โช้คพวก พี ซี บี นะครับ อะไรพวกนั้นก็คือที่ทาง ASRock ได้ใช้เป็นมาตรฐานนะครับสำหรับเมนบอร์ดของตัวเองอยู่แล้วนะ ส่วนกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล่องเมนบอร์ดนะครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินแบบนี้ครับ มีด้านหน้ากล่องก็ระบุรุ่นชัดเจนนะ H หกหนึ่งศูนย์ M itx edp นะครับ ถ้าคุณมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ eDP นะครับ ก็ต้องเล็งรุ่นนี้ไว้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็มีพวกฝาหลัง Wi-Fi dongle สาย SATA และก็ น็อตนะครับ เอาไว้ขันตัว เอ็ม ดอท ทู นะครับ เมนบอร์ดก็จะอยู่ด้านล่างกล่องนะครับ ตามนี้ รายละเอียดของเมนบอร์ดนะครับ ก็คร่าวๆเป็นขนาดไซส์มาตรฐาน mini itx นะครับ ตามนี้เลย รองรับ CPU Intel นะครับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ ภาคจ่ายไฟ หก เฟสนะครับ เมื่อกี้ที่บอกไปมีเป็นของ MOSFET ของ ด็อกเตอร์ Mod นะครับ แล้วก็มี Heatsink MOSFET อยู่ด้านเดียวนะ CPU นะครับ ก็รองรับ Intel Gen สิบสอง ทั้งหมดนะครับ ตามนี้เลย ช่องเสียบนะครับพวกในส่วนของ M.two นะครับก็เป็น เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ หนึ่งช่อง RAM รุ่นนี้ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ดี ดี อาร์ สี่ มีสองสล็อตนะครับ ตามนี้เลยส่วน SATA ก็มีอยู่ สี่ ช่องนะครับ สามจุดศูนย์ ไม่รองรับอ่า RAID นะครับ แล้วก็มีพวก ยู เอส บี Front Panel นะครับ ช่องเสียบ กราฟิกการ์ดนะครับ ตามนี้เลยก็เป็น เอ็กซ์ สิบหก สี่จุดศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ สิบหก สี่จุดศูนย์ Sound น่าจะเป็นของ Realtek แปดเก้าเจ็ด เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ตามนี้เลย ด้านหลังนะครับ Back ไอ โอ ก็มี Display ออก สอง อันนะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ กับตัว Display Port นะครับ รองรับกันต่อนะครับ จอนะด้านหลังนะครับ หรือ eDP นะครับ มันจะซ่อนอยู่หลังเมนบอร์ดตามนี้เลยนะ eDP เนี่ยผม ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ว่ามันจะมีคนนิยมใช้หรือเปล่านะ แต่มันมีให้ใช้นะครับ ดังนั้นรุ่นนี้ถ้าเข้ามาขายในไทยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ eDP ก็ตามนี้เลย คุณสามารถเอาไปต่อและ mod เครื่องได้แบบแหวกแนวนะครับ มีจอนะครับโน้ตบุ๊กอาจจะแปะด้านข้างเคสของคุณเลยนะครับ เอาไว้ดูนะครับ แต่มีข้อแม้นะ ต้องใช้ ไอ จี พี นะครับ คุณอย่าเอารหัส F นะครับ CPU Intel รหัส F ไปใส่ เพราะไอช่องด้านหลังเมื่อกี้มันต้องใช้ ไอ จี พี นะครับ ไปซื้อ F มาใส่นี่คุณใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อไปครับผมเดี๋ยวมาดูเรื่องในส่วนของ System ที่ผมเซตไว้วันนี้ทั้งหมดแล้วกันนะครับ ก็ที่ประกอบลงไปนะครับ ก็จะเป็น CPU นะครับ Intel Core ไอ ห้า สิบสอง หกร้อย นะครับ ตามนี้เลยนะ ตัวนี้เป็น non K นะครับ non K แล้วก็เดี๋ยวเอา M.two ใส่เข้าไปนะครับ ลองใช้งานต่างๆนะครับ ทั่วไป ก็เดี๋ยวผมใช้ Sync Stock นี่แหละนะครับ ของ ไอ ห้า นะ ลองติดตั้งเข้าไปแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่ก็เป็นภาพ System ที่กำลังรันนะฮะอยู่ตอนนี้เลยนะป่ะดูผล test สอง ดี กันต่อครับผมว่าเป็นไงบ้างนะครับ CPU อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็เอาตัว สิบสองหกร้อย non K มาใส่นะครับ เมนบอร์ดก็เป็นรุ่น เอช หกหนึ่งศูนย์ M itx edp นะครับ RAM นะครับผมเอาของ Thermaltake ว่า สามพันสองร้อย CL สิบหก สามสิบสอง กิกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี สามพันสองร้อย ให้เลยนะครับ เพราะอะไรถึงเปิดได้นะครับ เพราะว่า Native ของ Gen สิบสอง รองรับที่ สามพันสองร้อย แล้วนะครับ ดังนั้นใครมี RAM ดี ดี อาร์ สี่ สามพันสองร้อย อยู่ เสียบใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน Performance นะครับ โดยรวมทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น สอง ดี นะครับ ก็ ไอ ดี เอ นะครับ พวก bandwidth read อยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน write สี่หมื่นห้าพัน Copy สี่หมื่นห้าพัน Latency หกสิบสามจุดแปด นะครับ เอ็ม ดอท ทู นะครับที่ต่อเข้าไปนะครับ เป็น Patriot ตัว พี สามร้อย นะครับ ที่เรารีวิวกันไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เอามาต่อใช้งานได้เลยนะครับ ความเร็วในการอ่านเขียนจาก benchmark นะครับ ทั้ง เอส เอส ดี แล้วก็ Crystal Disk Mark ดูแล้วก็เหมือนจะวิ่งเต็มนะครับ เต็มช่องเลยที่ให้มาก็คือ เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็ทำงานเต็มครับผม โดยรวมแล้วก็คือเสียบปุ๊บติดปั๊บไม่ค่อยจุกจิกอะไรนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ วันนี้เราต่อนะครับไว้กับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ เดี๋ยวผมมีภาพตอนที่ผมรันนะครับ ให้ดูอยู่นะ นี่เรื่องของ power consumption นะครับ ถ้าเครื่องอยู่เฉยๆ idle นะครับ มันอยู่ประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะครับ เปิดใช้งานอะไรทั่วไปก็ขึ้นมา ร้อย วัตต์บ้างนะครับ สั่ง CPU รุ่นนี้นะครับ full load ด้วย Close เอ วี เอ็กซ์ นะ เอ วี เอ็กซ์ ใช้พลังงานประมาณ สองร้อยสามสิบ วัตต์โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ ส่วนถ้านะครับเราสั่ง VGA full load นะครับด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ โดยรวมแล้วทั้งระบบนะครับ CPU รวมกับกราฟิกการ์ดนะครับ จะใช้ไฟประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ วัตต์สูงสุดนะครับ ตามนี้นะครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆเนี่ย ถ้าคุณจะสั่ง full load แบบผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็กินไฟเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยต้องมี ห้าร้อย วัตต์ไม่เกินนี้นะครับ ดังนั้นหา power supply ดีๆ สัก หกร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ได้นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับกราฟิกการ์ดด้วย ถ้าคุณเอากราฟิกการ์ดรุ่นที่ประหยัดนะครับ กว่านี้ใส่อัตราการกินพลังงานก็จะลดลงไปตามนั้นนะครับ แต่วันนี้ผมใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ลองต่อประกอบใช้งานทั่วไปดูนะครับ คร่าวๆก็ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับ ไม่ค่อยเลือกของเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่นเกมไว้อยู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมแท็บให้ดูเลยแล้วกันว่าประสิทธิภาพนะครับ โดยรวมทั่วไปเป็นอย่างไรนะครับ ไปชมกันเลยอ่าครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ตอนเล่นเกมนะ
Echo three one.
สมมติ นะครับเรา
Sergeant Griggs. All day.
ใช้งานเล่นเกมนะครับด้วยสเปค
Call me Alex.
Intel Core ไอ ห้า สิบ สองหกร้อย
No locals on this one.
นะครับ ตัว Non K นะ
Not my call.
กิกะเฮิรตซ์ที่ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ
Kareem?
All day.
สี่จุดสี่ กิก
Nice work hitting the Russians.
นะครับ ถ้าเล่นเกม
We share friends and enemies.
Ring หรือ ตัว Ring นะครับ หรือว่าตัว Cache Speed อยู่ที่
It's
สี่ กิกถ้วนนะครับ ตามนี้ อุณหภูมิ CPU นะครับ
Roll, Alex.
ที่รัน ด้วย
Demon Dog, time to take this shit to the fan.
Sing Stock ของ Intel นะนะครับ
You'll find this a target-rich environment.
อยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ ห้าสิบแปด
Watch the windows.
หกสิบ เวลาคุณเล่นเกมนะครับ
Your guys look like bad guys around here.
รันด้วย จี ที เอ็กซ์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
Shit's fucked up.
Ti นะครับ ก็
Demon one two, Viper three five.
ใช้ได้นะสำหรับคนท
Viper is rolling northbound to checkpoint Omaha, one
ี่ ผมมอง ว่า จะเอาไปใช้งานแบบเครื่องออฟฟิศเครื่องเล็กๆมีกราฟิกการ์ดอันเก่าๆนะครับอยู่
Rally at the intersection in one
ไม่อยากซื้อใหม่นะครับ เปลี่ยนอยากเปลี่ยน CPU เป็น Gen สิบสอง นะครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดข้ามมาได้เลยนะครับ และยิ่งใครใช้แบบไม่ต่อกราฟิกการ์ดแยกนะนะครับ ใช้แค่ ไอ ดี พี อะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าประหยัดไฟค่อนข้างเยอะนะครับ หา power supply นะครับ ดีๆ สักตัวหนึ่งเล็กๆ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็พอละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Ribbon's cut.
ทาง system ถ้าเล่นเกมนะครับ ผ่าน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะ ก็กินไฟอยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ วัตต์โดยประมาณนะครับ อันนี้คือตอนเล่นเกมจริง ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ eDP นะครับ พอร์ตตรงนั้นเนี่ย ถ้าใครนะครับ มีโครงการมีอนาคตนะครับ ที่อยากจะใช้นะครับ ถ้าอยากจะใช้ eDP เนี่ย ผมมองว่าจอรุ่นนี้นะครับ ไม่ใช่จอดิ เมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็รองรับการติดตั้งจอนะครับ eDP ใครจะเอาไป mod แปะข้างเคส หรือมีพื้นที่จำกัดต่อกับจอนะครับ มอนิเตอร์ แล้วทำให้โต๊ะการโต๊ะทำงานของคุณแบบมีพื้นที่จำกัดนะครับ ไม่อยากจะใช้จอนะครับ เอาจอโน้ตบุ๊กมาแปะติดเคสเลยนะครับ คุณก็จะได้เครื่องนี้แบบแคบมาก สมมุตินะครับ อันนี้คือเคส แล้วเอาจอโน้ตบุ๊กมาใส่ปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเคสที่รวมเข้าไปกับจอนะครับ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็กเลยนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะเป็นที่นิยมหรือเปล่านะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็เอาเมนบอร์ดรุ่นเล็กนะครับ itx นะครับ รองรับที่ต่อจอด้านข้างนะครับ eDP มาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน หนึ่งรุ่นนะครับ สนใจก็ลองพิจารณาเป็นตัวเลือกนะครับละกันนะ วันนี้ใน Origin นะครับ ขอตัวลาก่อนดีกว่านะครับ ไว้มีอะไรใหม่ๆเด็ดๆ จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อ พบกันใหม่นะครับ เทปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย